สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์ประเสริฐ ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์แผนจีนที่มีประสบการณ์กว่า 30 ปี วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ในหัวข้อไข่ไก่ สุดยอด อาหารบำรุง ที่คนส่วนใหญ่กินผิดวิธี เราต่างก็รู้ว่าไข่ไก่เป็นของดี แต่หลายคนกลับกินผิดวิธีจนทำลายสุขภาพโดยไม่รู้ตัว วันนี้ผมจะมาเปิดเผยความลับนี้ให้กระจ่าง ในทางการแพทย์แผนจีน ไข่ไก่เปรียบเสมือน โอสถบำรุงเลือดและพลังชีวิต เพราะไข่หนึ่งฟองมีสารอาหารที่จำเป็นต่อการกำเนิดชีวิตใหม่ครบถ้วน ไข่แดงสีเหลืองช่วยบำรุงม้าม และกระเพาะอาหาร เติมเต็มเลือดและพลังงาน ส่วนไข่ขาวมีฤทธิ์เย็นเล็กน้อย ช่วยระบายความร้อนที่ปอดและขับสารพิษได้ ดังนั้น หากกินไข่ถูกวิธี มันก็คือยาอายุวัฒนะชั้นเลิศ แต่หากกินผิดวิธี มันจะกลายเป็นตัวการทำร้ายระบบย่อยอาหาร ทำให้ร่างกายเสียสมดุลได้ จากประสบการณ์ 30 ปีของผม ผมขอสรุป 4 ข้อห้ามใหญ่ในการกินไข่ ที่คุณต้องเลิกทำเด็ดขาด เพื่อไม่ให้ของบำรุง กลายเป็นของแสลงทำลายสุขภาพในระยะยาว ข้อห้ามใหญ่ที่ 1 ห้ามกินไข่ดิบหรือไข่กึ่งสุกกึ่งดิบ นี่เป็นข้อที่อันตรายที่สุด ผมเห็นคนรุ่นใหม่จำนวนมากในไทยชอบทำตามฝรั่ง ด้วยการตอกไข่ดิบใส่เครื่องดื่ม หรือชอบกินไข่ลวก ไข่ออนเซน ที่ไข่แดงยังเหลวๆ โดยเชื่อว่ามีสารอาหารครบถ้วนที่สุด แต่ในความเป็นจริง นี่คือการทำร้ายตัวเองอย่างร้ายแรง ในมุมมองการแพทย์จีน ไข่ดิบมีฤทธิ์เย็นและความเหนียวหนืด สองสิ่งนี้คือสุดยอดนักกาที่ทำลาย พลังหยาง หรือไฟ ในระบบย่อยอาหารของเรา ลองจินตนาการว่าม้าม และกระเพาะอาหารของคุณเป็นเหมือนเตาไฟที่คอยเผาผลาญอาหารให้กลายเป็นพลังงาน การกินไข่ดิบเข้าไปก็เหมือนกับการราดน้ำเย็นๆ ที่เหนียวหนืดลงบนเตาไฟที่กำลังลุกโชน ไฟย่อยของคุณจะหมอดดับลงทันที เมื่อไฟย่อยอ่อนแอ ไข่ดิบที่ย่อยไม่ได้จะตกค้างอยู่ในกระเพาะกลายเป็นความชื้นที่ก่อโรค ซึ่งจะส่งผลเสียมากมาย เช่น ท้องอืด ไม่อยากอาหาร ความชื้นจะไปเคลือบกระเพาะทำให้รู้สึกแน่นท้อง เบื่ออาหาร มึนหัวสมองตื้อ ความชื้นที่ลอยขึ้นส่วนบนจะทำให้รู้สึกหนักหัวเหมือนมีผ้าเปียกมาพันไว้ คิดอะไรไม่ค่อยออก ปวดเมื่อยตามตัว ความชื้นชอบไหลลงที่ต่ำทำให้รู้สึกปวดเมื่อยตามข้อต่อและกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะเวลาอากาศชื้นๆ ดังนั้นจำคำของผมไว้ ไข่ทุกชนิดที่ดิบ หรือกึ่งสุกกึ่งดิบ ไม่ว่าจะเป็นไข่ลวก ไข่ออนเซน ไข่ดองซีอิ๊วแบบไข่แดงเหลวๆ ควรงดเด็ดขาด หากคุณอยากให้ระบบย่อยอาหารแข็งแรง ต้องทำให้อาหารสุกเต็มที่เพื่อขจัดฤทธิ์เย็นออกไปก่อนเสมอ ข้อห้ามใหญ่ที่ 2 ห้ามทอดหรือเจียวไข่จนไหม้เกรียม ตรงข้ามกับความเย็นก็คือความร้อนที่มากเกินไป หลายคนชอบกินไข่ดาวที่ทอดจนขอบกรอบเกรียม หรือไข่เจียวที่ทอดในน้ำมันเยอะๆ จนฟูกรอบ เพราะมันหอมอร่อย แต่ความหอมอร่อยนั้นต้องแลกมากับการเปลี่ยนไข่ที่ฤทธิ์กลางๆ ให้กลายเป็น ไฟแห้งที่ทำร้ายร่างกาย อาหารที่ผ่านการทอดด้วยน้ำมันและความร้อนสูงเป็นเวลานาน จะดูดซับน้ำมันและกลายเป็นอาหารริดร้อนแห้ง เมื่อกินเข้าไปจะเกิดผลเสียคือ เผาผลาญสารน้ำในกระเพาะเหมือนโยนถ่านร้อนๆเข้าไปในกระเพาะทำให้น้ำย่อยเหือดแห้ง เกิดอาการแสบร้อนกลางอก ปากแห้ง คอแห้ง และมีกลิ่นปาก ทำให้ท้องผูก เมื่อกระเพาะแห้ง ลำไส้ก็พลอยขาดน้ำไปด้วย ทำให้อุจจาระแข็งและแห้งเหมือนขี้แพะ ขับถ่ายลำบาก เกิดความร้อนสะสมในร่างกาย ความร้อนที่ระบายออกไม่หมดจะหาทางออกทางผิวหนัง ทำให้เกิดสิวอักเสบเม็ดใหญ่ๆ แข็งๆที่ใบหน้าและแผ่นหลัง ดังนั้นไข่ที่ปรุงด้วยน้ำมันปริมาณมากและความร้อนสูง เช่นไข่ดาวกรอบๆไข่เจียวไหม้ๆหรือไข่ลูกเขย ควรทานแต่น้อย นานๆครั้งทานได้ แต่หากทานเป็นประจำ ความร้อนพิษจะสะสมในร่างกายจนก่อโรคได้ ข้อห้ามใหญ่ที่ 3 ห้ามกินคู่กับของเย็น นี่คือข้อผิดพลาดที่คนไทยทำกันบ่อยมากโดยไม่รู้ตัว นั่นคือการกินไข่ร้อนๆคู่กับเครื่องดื่มเย็นๆ เช่น กินไข่ต้มหรือไข่เจียวร้อนๆแล้วดื่มนมเย็น ชาเย็น กาแฟเย็น หรือน้ำอัดลมตามทันที คุณอาจจะรู้สึกสดชื่น แต่กระเพาะอาหารของคุณกำลังร้องไห้ กระเพาะอาหารต้องการสภาวะที่อบอุ่นเพื่อทำงานได้ดีที่สุด การกินของร้อนสลับกับของเย็นทันที จะทำให้ระบบย่อยอาหารปั่นป่วนอย่างรุนแรง พลังงานในกระเพาะจะถูกชะงักงัน ทำให้ อาหารไม่ย่อย ท้องอืด เรอเปรี้ยว ไข่ที่ควรจะถูกย่อยกลายเป็นของตกค้างที่สร้างภาระให้กระเพาะ เกิดเสมหะและความชื้น อาหารที่ไม่ย่อยรวมกับความเย็นจะสร้างเสมหะที่เหนียวหนืด ทำให้รู้สึกไม่สบายตัว มีเสมหะในคอตลอดเวลา ทำลายพลังหยางของม้าม การทำแบบนี้ซ้ำๆ จะบั่นทอนพลังย่อยอาหารของคุณไปเรื่อยๆ จนในที่สุดคุณจะกลายเป็นคนท้องอืดง่าย กินอะไรผิดสำแดงนิดหน่อยก็ท้องเสียขี้หนาวอ่อนเพลีย วิธีที่ถูกต้องคือ กินไข่คู่กับอาหารและเครื่องดื่มอุ่นๆ เช่น ข้าวต้มร้อนๆ หรือน้ำเต้หู้อุ่นๆ เพื่อสร้างสภาวะแวดล้อมที่ดีให้กระเพาะอาหารได้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ ข้อห้ามใหญ่ที่ 4 อย่ากินมากเกินไป และอย่ายึดติดกับไข่ชนิดพิเศษ ปัจจุบันมีไข่ให้เลือกมากมายในท้องตลาด ตั้งแต่ไข่ไก่ออร์แกนิก ไข่ไก่เลี้ยงปล่อย ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็อย่าหลงเชื่อว่ายิ่งแพงยิ่งดีเสมอไป และที่สำคัญที่สุดคือ ปริมาณ ไข่เป็นอาหารบำรุงที่เข้มข้น แต่ก็ย่อยไม่ง่ายนัก หากระบบย่อยอาหารของคุณไม่แข็งแรง การกินไข่วันละ 3 ถึง 4 ฟองจะทำให้ม้ามและกระเพาะทำงานหนักเกินไป สารอาหารที่ย่อยไม่หมดจะกลายเป็นของเสีย ตกค้างในร่างกาย ทำให้เลือดลมติดขัด ดังนั้นสำหรับผู้ใหญ่ที่สุขภาพปกติ วันละ 1 ฟอง ถือว่ากำลังดีสำหรับเด็กหรือผู้ที่ร่างกายอ่อนแอ อาจเพิ่มเป็นวันละ 2 ฟองได้ แต่สำหรับคนที่มีปัญหาระบบย่อยอาหาร ท้องอืดง่าย ควรลดปริมาณลง หรือหยุดทานชั่วคราวจนกว่าระบบย่อยจะกลับมาแข็งแรง แล้วจะกินไข่อย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุด ผมขอแนะนำ 2 วิธีที่เรียบง่ายแต่ดีที่สุดตามหลักการแพทย์จีน ไข่ต้ม เป็นวิธีที่ดีที่สุด สมดุลที่สุด และคงคุณค่าดั้งเดิมของไข่ไว้ได้มากที่สุด การต้มเป็นการใช้ความร้อนที่นุ่มนวล ไม่เพิ่มความร้อนแห้งเหมือนการทอด และขจัดฤทธิ์เย็นของไข่ดิบออกไป เวลาที่เหมาะสมคือต้มในน้ำเดือด 6-8 นาที ไข่ขาวจะสุกทั่วถึง และไข่แดงจะสุกกำลังดี เนื้อนุ่ม ไม่แข็งกระด้าง ทำให้ร่างกายดูดซึมไปใช้ได้ง่ายที่สุด ไข่ตุ๋นเป็นวิธีที่อ่อนโยนและบำรุงกระเพาะได้ดีที่สุด เหมาะสำหรับผู้สูงอายุเด็ก ผู้ป่วยพักฟื้น หรือผู้ที่มีระบบย่อยอาหารอ่อนแอ เพราะไข่ตุ๋นผ่านการตีให้เข้ากับน้ำแล้วนึ่งทำให้มีเนื้อสัมผัสที่นุ่มเนียน ย่อยง่ายมาก เปรียบเสมือนอาหารที่ผ่านการย่อยมาแล้วครึ่งหนึ่ง ช่วยลดภาระให้กระเพาะอาหารได้อย่างดีเยี่ยม สรุปส่งท้าย จากนี้ไปขอให้ทุกท่านใส่ใจกับการกินไข่ในทุกๆมื้อ จำ 4 ข้อห้ามนี้ไว้ให้ขึ้นใจ 1. ไม่กินดิบ 2. ไม่กินไม้เกรียม 3. ไม่กินคู่ของเย็น 4. ไม่กินมากเกินไป เพียงแค่คุณปรับเปลี่ยนวิธีการกินไข่ให้ถูกต้อง คุณก็ได้มอบของขวัญที่ดีที่สุดให้กับระบบย่อยอาหารของคุณแล้ว เมื่อระบบย่อยอาหารแข็งแรง เลือดลมก็จะสมบูรณ์ ร่างกายก็จะมีพลังป้องกันตัวเอง จากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ นี่คือหัวใจของการดูแลสุขภาพแบบยั่งยืน ที่ทุกคนสามารถทำได้ด้วยตัวเองครับ